กบครับมื้อนี้เราอ่อมกบครับ กบเพิ่นไปเสื้อแงบเสื้อใส่ได้มาครับเพิ่นเสื้อเหยื่อปลาเข็ง
รอไปเรื่อยๆครับผม
ปลากระแยง
เออ หลายแนวก็ดอกกินแต่ผักละเนาะบัดนี้พี่น้อง
เสือปักสี่ปักโขงปักหอมปักกระแยงโอ้ได้การครับพี่น้อง
ขายบ่ครับไส้
บ่ขายแล้ว
<chuckles>
ค่ากบก็บ่ยังได้อยู่
สวัสดีค่ะ มาเก็บผักตำลิ้นก่อนบัดทีนี้
อ๋อ
กฐินน้อยว่าอยากกินไส้ขัวไข่พะนะ
ผักตำนินมาจาก
อีสานบ้านดงน้อย
อีสานบ้านดงน้อยครับผม
ผักดองเด้อพี่น้อง
พ่อน้อยปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับ
อันพ่อเลาเอาขี้ดินมาถมผันโป่งเด้อบัดทีนี้
อืม
แม่ว่าให้เลาตอน อั่น เอาใบ อั่น
เก็บเอายาวบ่ครับแม่ครับ
บ่เดะลูกบ่ต้องเก็บยาวดอก มันสิแข็งแข็งอยู่นั่นเดะ เราก็ให้หม้องมันโป่ง
อ๋อสั้นๆส่ำนี้บ่ครับแม่
แม่น เขาเจ้าเอามาขายก็ยาวแล้ว เราก็จะเอาส่ำนี้ล่ะนี่
อ๋อเอา
เราก็ไปติดเอาใบมัน
แบบกินแบบอ่อนๆเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
ชายเลาอยากกินขั่วไข่ครับผม
แม่บอก
บอกแม่ตู้เอามาให้ตั้งแต่โดนๆครับผม พ่อน้อยก็เอามาปลูกไว้เพิ่งได้กินนี่แหละครับ
เลาถมขี้ดินใส่เดะมันละโป่ง
นี่ครับ หน้าบ้านนี่มีแต่แนวกินครับผม ตอนนี้ก็กล้วยบักหลายหวีครับเบิ่งเด้อครับผม พู้นน่ะ แล้วก็อีกสต๊อกอีกเยอะ
ทางพู้นก็กำลัง สอดออกพู้นน่ะ
โอ้บักหุ่งก็มีเดะครับพี่น้องเบิ่งแหน่ครับพู้นน่ะ
เดี๋ยว ฮอลแลนด์อย่างดีพู้นเดะ เด็ดหมดโลดให้มันโป่งใหม่
จักหน่อย จักหน่อยก็สิแพร่มาเรื่อยๆเดะเด้อครับตำว่าต้นอันนี้
เราก็ตอนไว้ลูก
อ๋อตอนแล้วก็ให้มันอยู่หม้องเก่า
แม่นให้มันอยู่แต่หม้องนี้
ครับ
ยามนั้นก็เอาเครือเถามันออก นี่มันหลายแล้วเดะมื้อนี้
ยอดจั่งซี้เก็บได้บ่นี่ครับ สั้นๆ เอ้า
จักหน่อยสิได้ใช้ประจำตั่วนี้ รดไว้
แล้วมัน แจ้งมีใสสนะพ่อก็เลยเอามาส่งกินจักหน่อยกันนะสนะ
อืมกินแล้วร้องเพลงได้เลยเนาะครับพ่อ
มันก็อยู่กับบรรยากาศตัวเรา <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง คันยามบุญยามงานยามคึกคืนมีคาราโอเกะท่านก็พอได้อยู่เนาะพี่น้อง อันเราเรื่องกินกาแฟท่านนะครับพี่น้องมีได้กินก็คือเป็นมีสดชื่นครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้กาแฟดำ ผสมกับน้ำผึ้งครับของดอยคำบ่ลูก กินเข้าไปก็คือเป็น
ผสมก็บ่แม่น
สดชื่นขึ้นมาอีกหลายเท่าครับ
ผสมธรรมดาเด้อพี่น้อง
หูแจ้งตาใส
ผสมจนหวานจ๊วย <chuckles> สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้พ่อน้อยสิมีเมนูเด็ดให้กินค่ะ โอ้ สู่กิน ไสล่ะวัตถุดิบเลา เดี๋ยวเลาสินำเสนอ
นี่เด้เตรียมพักไว้แล้วลูกมื้อนี้
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไม่ใช่เสียไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์ใหญ่ครับผม
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล
อ้าปากกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว
้ว
<laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้อง ยอดผักตำลึงแม่ปางเก็บมาได้ครับผม กำใหญ่ๆหนึ่งครับผม
ไปขัวใส่ไข่
ต้มใส่กับมาม่าซองสีเขียวหมูสับนี่เป็นตาแซ่บเนาะครับผม
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยบ่ต้อง
เอ้ย ป้าพี่น้อง ยายสมจิตเช้าก็มาเสียหญ้าแลงก็มาเสียหญ้าเอาฮอดค่ำครับผม อันนี้น่าสิเป็นงานอดิเรกของยายสมจิตครับผม คันแม่นตั้มก็เล่นเกมหมดมื้อ ยายสมจิตกัน <laughs> คั่วแปลงผักคั่วหยังหมดมื้อหมดเว็นครับผม ป๊าดโถ ตอนแรกนี่หญ้านำหมู่นี่เต็มครับผม ยายสมจิตค่อยๆเสียออกแปรเนิดเติดครับเบิ่งนะครับ พ่อสิเฮ็ดเถียงนาใหม่บ่ครับ
โอ้มีแม่ลูกอัน FC บ่ใช่ FC เพิ่นถามมาว่าอัน ศาลาที่อันพ่อน้อยเอ็ดไว้นี่มันกว้างซำเลอสูงซำเลอก็เลยละวัดเอาความชัดเจนเด้อเพิ่น
อ๋อ
ลูกสาวเราได้ตอบถึกซั่นเนาะ2.50 เมตรความกว้าง กว้าง25ด้านยาวนี่4 เมตร20 4 เมตร 20พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งในคลิปนี้เลยเด้อค่ะ
<laughs>
กว้าง2 เมตร 50ยาว4 เมตร 20ครับ อันนี้เอาส้นสูงครับอันนี้ส้นสูง
อ๋อ
จากหัวเสาครับ
ตอบ
หัวเสาถึงพื้นดิน พื้นปูน233 2 เมตร 33ครับพี่น้อง ด้านหน้า ด้านหลังแบบนี้206 เซน
<laughs> พี่น้องผู้ใดถามมากันนี่เด้อครับพ่อน้อยวัดให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับถ้าเบิ่งในคลิปโหลดเด้อครับหาจะเอ็ด ส่งคืนนี้ก็ได้ครับ โอ้เอ็ดแล้วก็สวยงามดีเด้ครับพี่น้องนั่งเย็นสบายแท้เด้ไม่เสือล่า แต่ว่ามัน ช่วงนี้มีได้นั่งปะเลอครับเพราะว่ามันส่วนมากกับไปเอ็ดงานอยู่พุ่นน่ะนกจอกอยู่ขี้เสือนะยังไม่มีได้ถูเหาะอยู่นกจอกมานอนนี่แหละครับยังแมลงมากระทึกอยู่
เฮ้ย
จั่งใด
นี่
เขาเยอะขาย
จั่ง ว่าผืนละร้อยจั่งใด
เอาอย่างโอ้พุ่นน่ะพุ่นมันเป็นดานังนิ่มทะยายพุ่นอ่ะอุ้ย
นอนนอน
ของ
คัก
เรา
ชิ้นแรกครับพี่น้องครับผม
โอ้เอามัน
เอามาให้หลานน้อย
แน่แน่นี่ แน่เลย
ปูให้ต่ำนอนค่ะ
ตายแล้วพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
<laughs>
พู้นมีฮอดวัดส่วนสูงเด้อพ่อ
โอ้มันเนื้อคนละอย่างเด้ใหญ่เนื้อคนละอย่าง เอาไว้บัดนี้เอาเปียกกับเขา
<laughs> ของชิ้นแรกบ่ครับไส้ครับ
เนี่ยชื่อได้ว่าละพอวัดเขากัน
เอ้าก็อยู่ในคลิป
เออเนาะ
ทรายบอกเพิ่นว่าให้เบิ่งคลิปลิง
เว้าพอแห้งเลย
ที่นี่ครับพ่อครับเขาเลี้ยงเข้าแล้วครับไปที่นี่
โอ้ เอ็ดกับเขาแล้วเด้ครับพี่น้องวันนี้ได้กบครับมื้อนี้เราอ่อมกบครับ ไอ้กบมาจากบ้านแจนแลนครับพี่น้องโอ้โห นึกว่าเสียงห้อง แต่คก กบเพิ่นไปเสื้อแงบเสื้อใส่ได้มาครับเพิ่นเสื้อเหยื่อปลาเข็ง
แม่อยู่หน้าบ้านทรายนำขี้หินน่ะ
สองตัวนี่แหละครับ 110 บาท <laughs> ซื้อน้ำเพิ่น เพิ่นเอามาขายงามเด้มีแต่ตัวงาม หากินยากอยู่ได้พี่น้องกบอันทงให้ทงนายามนี่ครับ เพราะว่ามันเฮาเบาเฮาไงหมดละครับคันผู้เชี่ยวชาญก็หาง่ายอยู่ นะบาดนี้ ละเอ็ดโคก่อนครับพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องครับผม
สัวกับเตือ
พ่อน้อยคั่วกบเรียบร้อยแล้วเด้ครับ เบิ่งมันกบโลด
จะปรุงก่อนเด้อพี่น้อง
รุนแรงเลยยาย
ห่วยมันดังเนาะเฮ็ดจั่งใด
คนดัง
คนดังเดะเนี่ย
เนี่ย
ซกออกไปแล้วบ่ยาย
อย่าได้ซก
มาตาม
เราย้านเรายับยั้งบ่ได้เด้อพี่น้อง
เตรียมอุปกรณ์เธอก่อนเด้อยาย
ทำนี่พอบ่ พอบ่ส่ำนี้ มันก็สิเผ็ดเนาะ
ให้ตามสเต็ปของเจ้าเลย
เออเธอลูกโลดเมื่ออยู่นี่เด้อพี่น้อง ตำง่ายง่ายแล้วบ่พริกก็ได้ โดดตักเอาอันนี้
โดย
เอาจองมาให้ฉันเลยเธอ พ่อน้อยเอาไป
ไม่ตามข้อเบอร์เนาะ
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ อย่าเบื่อคักหลาย อ่ะปิด
ภาษาพุทธไทยเพิ่นก็ว่าเขาเบอร์นะ
นี่ครับ
พี่ที่เด็ดอยู่พี่โอ้น้ำหมดละยังแต่ตอนอ่อยต่อย
ปลาแดก
พอได้ใส่อยู่ดอกมื้อนี้
ปลาแดกตอนพอหน่อยครับผม ตัดขึ้นมาหอมห่วยๆเลยครับ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมครับ
คือพ่อตะเข้าไปส
สองจองพอ
ระน้ำตกกาแม่นห้างกระโชน
ครับ
อันนี้สระไปสระมาเมื่อยหิวข้าวขึ้นมาเปิด กระปุกประเดะตักออกมาหักมาคิดดิบตบ
ที่เด็ดพี่น้อง
<laughs>
กินคำสองคำ
พ่อครับ
ผืนมายาวๆโอ้
ขายของจะหน่อยนะครับ พ่อครับ
ครับพี่น้อง
<laughs>
ปลาแดะเสียบปลาแดะโนนี่แหละครับปลาล่านี่แหละครับอันนี้ปลาเปลือกลูกซอยตัดโหปะ
เห็นหุงบ่เถาะ
โหกระดี้กระดี้ครับ
ก็ดีเขาจะไปซอยจั่งใดกินนะ
ปลากระดี้ตัดโหครับกระปุกละ100 บาทครับถ้าพี่น้องผู้เลอสนใจจะได้ไปอยู่ไปกินเนาะครับเสิร์ฟตำส้มตำเม้งตำมะฮุ่งก็ดีครับเสิร์ฟต้มเสิร์ฟแกงก็ดีครับ กระปุกละ100 บาทพิมพ์คำว่าสนใจได้ครับพี่น้อง
ใต้คลิปนี้
ใต้คลิปนี้ครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> นี่แหละครับ
แต่ว่านี่มันแบบว่าถูกตักไปแน่แล้วครับนี่
นี่ตักกินไปแน่ละครับบางเทื่อกับน้ำตัวนี้มันบกมันแห้งยายปางเย็นตัวนี้ลงไปนี่ซะก่อนตอนเมดตักตัวนี้ลงนี่ครับกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละครับพี่น้อง
เอากินไหนเนี่ย
ของแซ่บขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เฮามาชมเบิ่งหรือว่าผู้ซื้อไปแล้วก็ขอบคุณครับทุกคนทุกท่านครับ ก็ว่ามันโอ้แซ่บเติบอยู่ครับพี่น้อง พ่อน้อยกินคู่มื้อ
อ๋อ
อืม คั่วให้สุกหอมเนาะครับแม่บัดทีนี้
แม่นลูกคั่วให้มันได้ให้พ่อเลาตำอันข้าวเบื่อไว้ให้ชงใส่น้ำไว้ ไว้กันพี่น้องมันสิเกี่ยวคอพ่อน้อย เกี่ยวปาก เอาว่าคือมีตัดแน่เฒ่า
ผักเราหมดเลยบ่นี่ครับแม่
แม่น
ผักชีลาวนี่มาแต่ทางไหนครับ
เราของเฮานี่แหล้วลูกอันเด้
อ๋อ
ของเฮาหมดมื้อนี้ บ่แม่นของเฮาแตะกบ
ผักชีหอมผักชีจีนผักชีลาว
อันนี้ก็ใส่เด้อพ่อน้อยผักใส่หน่อยๆบ่
เอ้ยนั้นแล้วแห้งครับ
ใบมะกรูดแต่ใส่น้ำก้น
อันนี้ผักขาดแห้งละครับใหญ่หาผักขาดมาปลูก
อันนี้หยังนี่ครับแม่
ผักกะแยงพี่น้องผักกะแยง
อ๋อ
ผักกระแยงเป็นดอก
คั่วไปเรื่อยๆครับผม ให้สุกหอมให้แห้งให้กรามๆ
จนมันหอม
ว่าไผทิ้งบ่จ้ะ
เดี๋ยว
เออนี่ล่ะทราย
ตำข้าวเบอร์ก่อนเด้อพี่น้องเห็น เจ๊ปางมาไว้หลายผด
เอา
เอาจักส่วนหนึง
เฮาก็ขวดเอา
บ่
อืม
ขั้นหลายแล้วนะมันมาละเหนียวผดเนาะ ประมาณนี้ละครึ่งนึง ตำง่ายปันตำข้าวเบอร์ พี่น้องละเอียดละเสือน้ำจักหน่อยก่อนเด้อ
ผสมน้ำไว้โลดเด้อเฒ่า
ตอนที่แรกอย่าเฝ้าเสือหลายเด้อมันขลุ่นเนี่ยครับพี่น้อง ต้องตีให้มันแตะไว้ตอนนี้เด้อ ท่านไปลงหม้อแล้วมันเป็นก้อนเลยเด้
ได้แกถามบ่ แม่ ปูได้แกถาม
โอ้แม่นอีหลีตัวนี้มันเลย โอ้ตาย้
โอ ย
เกือบเป็นเฮียน้อยใหญ่ พอดีป่ะนี่
พอ
โอ้พอดีแต่ว่าตาแม่น
พอดีตุย โอ้มันฮะมันพออยู่บ่เฒ่าซั่นปันใส่กับปูว่าใส่
เอา
ใช่เห็นยังครับ
กำลังแกะอีกะปูจ้ะ ปูแม่ย่านึ่งมาให้แล้ว แต่ว่าสิเอาไปใส่อ่อมกบนำจ้ะ
ปูดองเนาะครับไส้
ปูดอง <laughs> ที่จริงคันเป็นตัวสดๆมาก็ตำใส่อะค่ะ แต่ว่าอันนี้แบบเราก็แกะใส่อะ
เข้ากันหนึ่งเนาะมันก็หลายมื้อ
นี่ได้แห่งหอม
ใส่หลายบ่จ๊ะ
ทำผู้เจ้า
<laughs> บ่ปานใดละอ่ะนี่ค่ะ
อ๋อพ่อเป็นเด็กเสิร์ฟบ่ครับพ่อครับ
เอาแนว มาเคยยายปางเสื้อหม้อนี่กับปูครับนี่ลูกสาวแก่มาบักงามเลยปูมันเป็นตะแซ่บคือเลยนี่ครับ เอาใหญ่ปูลงก่อน
ปูดองเด้อพี่น้องอัน
เสิร์ฟหนึ่งนี่สุดยอดเลย พักตามลงไปยาย
นี่
อีตู่เขาได้หรือเปล่า
ไม่ต้องซื้อห่วย
โอ้มันได้ผักชีผักหอมผักกระแยงเนาะ
เออหลายแนวก็ดอกแม่งสิกินแต่ผักแล้วน้องมันพี่น้องเอ้ย
กินน้ำหน่อยเดียว
ผักปลูกเองออร์แกนิกด้วยครับ บ่มีสารพิษ บ่มีฮอร์โมนเร่งครับผม
บ่ได้ใส่ฟาดกู พ่อใหญ่สมจิตบ่มาไก่
<laughs>
ขี้งัวล้วนๆพี่น้องเอ้ย
หอมเด้อครับ
เพิ่มมากูได้ไปแล้ว
ไปเลยเอาขน่อยก็ได้
น้ำเหลืององตรงเลยพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมากินโคกบพุ่นนะ กินขาตุย ซีนขาตุย สุดยอดเลยพี่น้อง เสือผักสี่ผักโบผักหอมผักกระแยงโอ้ได้การครับพี่น้อง ผงระบาดนี่สุกละ
ขัวไข่ก่อนจ้าพี่น้อง ขัวไข่ ใส่ผักตำนินนะจ๊ะ อาหารบ้านๆง่ายๆ
ก็บ่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง
ผักตำนินแม่ย่า เอามาปลูก มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงกับอ่อมกบใส่อีกระปูใส่ผักรวมนำกันจ้าเหนียวอั่วตัวเลยว้าเป็นตาแซ่บแฮง
โอ้หอมเด้
จานนี้150นี่ขายบ่ครับไส้
บ่ขายแล้วค่ากบก็บ่ยังได้อยู่
อ๋อค่ากบก็110 บาทแล้ว
ผักเราบ่ได้ซื้อเลยจ้ะ
ผักอีก
199ซะไป
ร้อย
ค่าทาน
โคไข่คือหอมแท้
เอา
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เดี๋ยวๆหมดขึ้นกระตู้กับข้าวอีแม่
เมื่อนี้มากิน
หมดน้อย
อ่อมกบครับเสือผักสีผักหอมผักกระแยงดอกแค่แน่
ประจำ
ถึงกับปูพร้อมครับ ปูหนึ่งอย่างคักเลยมาออมเสือ
ไล่เลียนลิดๆอะ
กินแล้วค่ะ
โอ้พุ่น
คือเราเป็นตอนขาเดี๋ยวผม
คือตาดี
ลูกโดดหรือดอกแค่เอาดีๆเด้อ
ดูโดดแล้วลูก น้ำจังเลยแล้วเนาะ
ธรรมดาสดดอกแค่หรือว่าสดลูกโดด
สดมันได้น้ำฝืด
มันค่ะ เสียงสดไหม ไอ้ดินว่าเดี๋ยวมากินน้ำเฮาเนาะใจ
มันเพิ่นบ่มาพ้ออ่อมกบ
แนวเราหันแล้ว
แซ่บดีครับพี่น้องมาเด้อครับ
ลาเด้อนั่น
ฮะ นี่ตอนมันตัวนี้พี่น้อง กบตรงให้ตรงนามันสีเหลืองอ่องต้อง
ตับก็มี
เบิกมาคูดอ่อนเสือดำ
ตับกบอร่อยที่สุด
โอ้ย
นอนเป่าแล้วต่อเพื่อน
ซิมน้ำแม่
นั่นดิขาพร้อมนี่ตักเอา
โอ้ยเข้าปากบ่หลวม
อันนี้ขาตุ๋ยหรืออันกระเพาะมันนี่ครับ
เอาลูกโดดใส่กัน
ปลาโทกินลูกโดดเลยทีเดียวนี่ ปลาโทเอา
ดอกแขตัว
สระอีสระอี
นักแค่น้อย อือหือ
เอนจอยป่ะครับ
หอมผักกระแยงมาก่อนเลยค่ะแซ่บ
หน้าบนหลังน้อย
โคไข่กัน
แซ่บแน่นอน
จำแก้ว
โคไข่เสือผักตำลิง
เดี๋ยวนะต้องไปตลาดไปซื้อเนี่ยมาไปผัดเป็ด
เบียร์เขายังอยู่กับของหนึ่ง
อันใดหัวไข่ฝีมือลูก
สวัสดีครับ
คือโคแซ่บจัง
พี่น้องครับกินข้าวอะไรเบอร์รี่นะครับ
กับอ่อมกบ
เปลี่ยนการกินแล้วครับ
อันนี้ใส่ข้าวกล่องนำไหมแบบ
ครับผสมเครื่องต่อเครื่องครับ
นี่เด้อข้าวเหนียว สองระบบ
ผักกระย่างน้ำมันดีครับ
มาคิดน้ำหมอกบ่ใหญ่คุณเพชร
เอา
แล้ว มันมีหลังคาปกไว้อยู่ บ่มีแดดบ่มีหมอก
เดี๋ยวเบิ่งหน่วยเขียวๆมันมีเพชรลึกลงไปปะโถ
มีสามน้อยก็จัดการมาโหลดแล้ว
โคไข่กัน
แหน่ติดใจ
นั่นนี่นะ
ลำชิมไป
โคไข่เสือผักตำนินคักเด้อพี่น้อง ผักตำลึง
ตอนที่ได้ กินดอกแค่วันจำนวนว่าจะใช้กินลูกดูทีเดียว จำแนมท่านนี่มันมุ่งมันแบบ
บ่อาจหาญปานนั้นละ
ดอกแค่น้อย อาทิตย์บ่มีเวลาคันตาแท็กมีเวลาแล้วมา
เฮ็ดหยัง
ส่งเฮาท่าเว้ย
ช่วงนี้เลา เข้าสวน
สมกับขึ้นเยอะอยู่พี่น้องออมกบ ไม่ได้กินหลายมื้อแล้วปะซื้อกบไปออม
ปูยังมื้ออื่นนี่แม่จั่งปิ้งเอาเด้อปิ้งจ้ำ อาหารเช้าเรา
เป็นหยังครับอ้าย
ปูปิ้งปูจ้ำ กินอ่อมแบบนี้มันดีเด้อจ้ะมันได้กินผักหลาย
แม่นมีซุแนว
เวลามันยุบลงแล้วเดือซ้ำนี้แหละยายพักหลายๆ
เอาอ่อมเนาะบ่แม่นแกง มาเด้อแม่ย่านาง แม่ย่านางมากินนำเด้อ
เพิ่นจะฮอดร้านติว่า
ลูกเพิ่น
ถีบจักรยานเข้ามา
ฝากความคิดฮอดลูกข้อยแหน่เด้อ อยู่ใกล้ๆกัน มันไปบ่ได้เลาว่าอยู่พู้นเลาก็ครัว
ปีใหม่จั่งพ้อกัน
ปีใหม่ก็อาจสิบ่เป็นวันที่1เด้อเลาว่า เอ้า มีการเลื่อนเดะเลา
ใช่มีเอาอันนี้มันเอาอันนั้น
ฮัลโหล
กาบมัน
โอ้ใส่แกะเครื่องแกะเครื่องใส่เลย
แกเอาเฒ่าเฒ่าแล้วรู้จักความ
บอก แม่นความใหญ่ เนื้อกับปูพี่น้อง
ผักถึงน้ำตาล แซ่บหลาย
อ๋อเราบ่ใหญ่
พอแล้ว
เขาเจ้าออนซอนเราแท้เดะแบบได้กินข้าวแลง กินข้าวเช้านำกันเว้าง่องแง่งง่องแง่งเขาเจ้าว่า
เอา
เป็นแลงเป็นง่าย
คันว่า
อันนี้แหละเขาเอิ้นเป็นแลงเป็นง่าย
คันโชคชะตาเราแบบบ่จั่งซี้เราก็บ่ได้มาจั่งซี้ดอกจ้ะมันก็สิเฮ็ดงาน
แต่กี้หมู่ชายก็ได้แต่โทรหาคือกันล่ะจ้ะ
อีแม่อยู่ผู้เดียวบ่เทื่อนี้
<laughs> อีพ่อไปขายของอีแม่ก็อยู่ผู้เดียว
เอาแนวปิดแล้วบ่เฒ่า
ปิดแล้วนะ
ส่ำนี้เรียบร้อยแล้ว
ผู้ใดทันได้มาอยู่บ้านซี้ก็สู้สู้ไปก่อนจ้ะ
มาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ย
เอ้า
เอิ้นเลาแหน่
เข้าน้ำพ่อเด้อ ผู้เพิ่นมักจะได้หอมกบ
เลาแฮ่งว่าให้นัดกันให้มันถูกกันเด้อถ้าว่านัดใจเลาว่า
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่
สิไปขอนแก่น นัดมื้อนัดวันให้มันถูกกันเด้อเลาว่า
ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่เด้อครับขอบคุณครับผม
ก็ยายน้อยเมา ขอบคุณค่ะ
กำลังว่าพี่น้องอยู่ในกรุงเทพแล้ว เกือบว่าผิดไม่คือทัน
เอ้าก็บ่เป็นหยัง <laughs> คิดแล้วเพิ่นหัวอยู่ผู้เดียว
ก็คู่มองกันละ
เว้าแล้วก็หัวพ่อใหญ่นี่ ยังแต่ว่าเนี่ยสิไปฟ้อนใส่งิ้วอยู่บ่
หลังว่าพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพหรือ ทันหรืออะไรมันในต่างประเทศ